ขวา อัน
บุคคลท่ามือเปล่า ท่าขวาหัน ความมุ่งหมายเพื่อให้ปฏิบัติได้ถูกต้องตามแบบฝึกและเป็นระเบียบแบบแผนเดียวกัน ประโยชน์ใช้เปลี่ยนทิศทางของแถวจากทิศทางตรงหน้าไปยังทิศทางด้านขวา คำบอกเป็นคำบอกแบ่ง ใช้คำบอก ขวา หัน การปฏิบัติแบ่งออกเป็นสองจังหวะ เมื่อได้ยินคำบอก ขวาหันจังหวะ หนึ่ง ให้ผู้ปฏิบัติเปิดปลายเท้าขวา ยกส้นเท้าซ้ายขึ้นเล็กน้อย ใช้ส้นเท้าขวาเป็นจุดหมุน หมุนตัวไปทางขวาด้วยแรงเหวี่ยงของสะโพกจนได้ เก้าสิบ องศา ในขณะที่หมุนตัวไปนั้น ให้ใช้ปลายเท้าซ้ายกดแน่นกับพื้น แล้วบิดส้นเท้าซ้ายออกนอกลำตัว จนขาซ้ายเหยียดตึง ส้นเท้าซ้ายเปิด ปลายเท้าซ้ายชี้ไปทิศทางตรงหน้า เมื่อหันได้ที่แล้ว น้ำหนักตัวจะอยู่บนเท้าขวา ในขณะที่หมุนตัวไปนั้น ให้ผู้ปฏิบัติรักษาลักษณะท่าทางของลำตัวให้อยู่ในลักษณะของท่าตรง เมื่อได้ยินคำบอก ขวาหันจังหวะ สอง ให้ผู้ปฏิบัตินำส้นเท้าซ้ายมาชิดส้นเท้าขวา ในลักษณะการวาดเท้าไปด้านข้าง ขาเหยียดตึง แล้วอัดส้นเท้าอย่างแข็งแรง หลังจากนั้นให้ปฏิบัติในท่ายกอก หมายเหตุ เมื่อปฏิบัติในรูปแถว การอัดส้นเท้าต้องปฏิบัติให้เกิดความแข็งแรง พร้อมเพรียง เสียงชิดเท้าต้องเป็นเสียงเดียวกัน
ขวาหันจังหวะหนึ่ง จังหวะสอง
ขวา อัน